เหรียญลีลานะครับหลวงปู่เมาปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับองค์นี้ค่อนข้างหายากครับนานๆเจอทีนะครับ หลวงปู่เมาวัดสี่เหลี่ยมนะครับนี่ครับ ตาคมชัดนะครับนี่ครับ เส้นสายรายละเอียดคมๆนะครับลึกๆ รูเจาะหูปิ้นนะครับนี่ รูเจาะหูปิ้น ยันคมๆเด้งๆนะครับ ขอบข้างประมาณนี้นะครับเหรียญหลวงปู่เมา วัดสี่เหลี่ยมนะครับ ยันช่วงนี้ครับจะมีเส้นแตกคมๆชนกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมจะมีเส้นแตกคมๆชนกันนะครับ หนึ่งเส้น ตัวตัดประมาณนี้นะครับนี่ ตรงตรงนี้จะมีบั้งทีๆนะครับ ตรงช่วงแขน ช่วงข้อศอกนะครับบั้งทีๆ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหายากครับเหรียญหลวงปู่เมานะครับผิวยังสวยๆอยู่เลยนะครับส่วนมากจะเจอแต่ผิวเปิดนะครับ จมูกโด่งๆนะครับ จมูกโด่งๆ แล้วก็มี ยี่ห้าศตวรรษนะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ ศกจุดนี่ หน้าผากบนหน้าผากจะมีจุดแต่จุดโดนนิดนึงนะครับแต่ผิวสวยผิวกระจกเลยนะครับ ใต้ซอกแขนมีเส้นขีดสองเส้นนะครับนี่ กระแสการปั๊มชัดเจนนะครับธรรมชาติของกระแสการปั๊มนะครับ ตัวตัดนะครับดูตัวตัดให้ตรงยุคนะครับ มีฉีกบ้างไม่ฉีกบ้างครับอยู่ที่ว่าตัดแรกๆหรือตัดหลังๆนะครับ ตัดแรกๆก็จะฉีกเยอะหน่อยนะ ผิว ผิวสวยๆใสๆเลยนะครับองค์นี้ ตัวตัดเนี่ยตัดบางองค์ก็ตัดฉีกบางองค์ก็ตัดสุดใบมีดเลยแต่ดู พยายามดูซี่ฟันให้เป็นธรรมชาติครับนี่ซี่ฟันตัดนี่ครับ แท้ดูง่ายนะครับองค์นี้ พิมพ์พระศกจุดนะครับปีสองพันห้านะครับเกจิร้อยแปดรูปร่วมปลุกเสกครับ ก็จะมีเหรียญบัวห้าดอกนะครับหลวงพ่อหลิวนะครับ วัดไร่แตงทองครับปีสองห้าสองสองนะครับ บัวห้าดอกวัดไซทองครับกาญจนบุรีนะครับมีออกวัดไซทองกาญจนบุรีนะครับ เจาะหูปิ้นนะครับ ส่วนมากคอหูจะมีคลิปปิ้นอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเจอคลิปปิ้นอย่างเงี้ยโอกาสแท้สูงเลยนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาตินะครับ ดู ยันนี่ครับ มีรอยขยื่นวันนี้แท้ดูง่ายนะครับ นี่ เป็นตาคมชัดนะครับ เส้นผมข้างๆคมๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่นบัวห้าดอกปีสองห้าสองสองนะครับ มีมาสามเหรียญนะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ